และสิ่งสำคัญที่เราจะสร้างได้นั่นก็คืออุปกรณ์ในการสร้าง ซึ่งอุปกรณ์จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะเยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าคุณสร้างเสร็จแล้ว ผมรับประกันเลยว่าผลผลิตมากกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน ซึ่งบล็อกตรงนี้จะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ แต่ขอแค่มันเป็นจำพวกหิน เพราะว่าถ้าเป็นพวกไม้อะไรแบบนี้อาจจะไม่ทนไฟ แนะนำว่าเป็นพวกหินจะดีกว่า ส่วนตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้จะใช้เป็นบล็อกเหมือนกับบล็อกตรงนี้ก็ได้ แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้บล็อกที่มันแตกต่าง เพราะว่าทุกคนจะได้ทำตามได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าจะสร้างจริงๆแล้วก็ใช้เป็นบล็อกเหมือนกัน ส่วนตรงนี้คือ Observer นะครับผม และอย่างต่อมาก็คือ Trident ซึ่ง Trident เนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือแบบที่ยังไม่ได้ใช้งานยังเป็นแบบใหม่อยู่ หรือจะเป็น Trident แบบใช้งานแล้วเป็นสีแดงแบบนี้ ซึ่งตรงนี้หมายถึงว่าคุณสามารถใช้ Trident แบบไหนก็ได้ และที่สำคัญในคลิปนี้เลยก็คือป้ายอันนี้นะครับผม ซึ่งป้ายอันเนี้ยเราจะหาจากในนรกนะครับผม สมมุติว่าถ้าทุกคนจะคราฟป้ายตามแบบผมนะ ก็คือผมจะใช้ต้นไม้สีแดงนะครับผม ก็คือเป็นแบบนี้ หรือจะใช้เป็นต้นไม้สีฟ้าก็ได้เหมือนกันเลย แล้วก็คราฟเป็นป้ายได้เลย ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะเหมือนกันเลย ถามว่าป้ายอันนี้มีประโยชน์อะไรก็คือมันจะไม่ติดไฟนะครับผม อันนี้คือความสามารถพิเศษของมัน มันจะทนไฟและทนลาวา ต้นสีฟ้าก็เหมือนกันนะครับผม แบบนี้ คราฟเหมือนกันทุกอย่างเลย ก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะครับผม เอาล่ะครับผมสำหรับวิธีการสร้างนั้นทุกคนต้องดูก่อนว่ารอบๆข้างเนี่ยมีหมู่บ้าน villager หรือเปล่า เพราะว่าถ้ากองโจรตรงนี้อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน villager เมื่อไหร่ เราจะไม่สามารถสร้างฟาร์มตรงนี้ได้ ตรงนี้ต้องระวังให้ดี อย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ยรอบข้างเนี่ยไม่มีหมู่บ้าน villager เลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่เจอหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับกองโจรก็ให้ทุกคนเนี่ยหาสถานที่กองโจรใหม่ เพราะว่ากองโจรเนี่ยมันมีหลายสถานที่มากๆนะครับผมไม่ใช่แค่มีที่เดียว เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถหากองโจรใหม่ได้ ขั้นตอนแรกในการทำฟาร์มเนี่ยถ้าเราจะให้มันเกิดแบบนี้แล้วเราทำฟาร์มเนี่ยมันจะลำบากมากๆ เราต้องไปปิดไม่ให้มันเกิดนะครับผมโดยการไปที่ Setting ตรงนี้ จากนั้นให้ทุกคนมาเปลี่ยนโหมดตรงนี้เป็นโหมด Peaceful และเรากดกลับ มันจะหายไป ถ้าเราสร้างเสร็จแล้วเราค่อยปรับเป็นแบบเดิมนั่นเอง ทีนี้ให้เรามาตรงด้านในตรงนี้ เราจะเจอกล่องตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งในกล่องเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ก็ได้ หรือโยนทิ้งก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะสำหรับผมแล้วผมก็จะโยนทิ้งไป ขั้นตอนถัดมาก็คือเราจะวางกระจกล้อมรอบตรงนี้นะครับผม ให้เราวางเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะฮะ แบบนี้นะ เราจะเว้นด้านล่างตรงนี้ไว้นะครับผม เราจะวางตรงด้านบนตรงนี้แทน แบบนี้เลยนะครับผม วางไปเรื่อยนะ ล้อมรอบไปเลยนะครับผม ด้านในก็เหมือนกันนะเราก็วางล้อมรอบเหมือนกันเลย พอทุกคนวางกระจกเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล้อมรอบทั้งหมดเลยนะทีนี้ให้เราต่อบล็อกยื่นออกมาฝั่งไหนก็ได้นะอย่างเช่นผมจะใช้ฝั่งนี้แล้วกันผมก็จะวางบล็อก slab อันนี้นะครับผมวางไป25บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 25แล้วเราก็มายืนตรงนี้จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่า และเปลี่ยนโหมดตรงนี้เป็น hard จากนั้นกดกลับมา เห็นไหมฮะมันจะเกิดทันทีเลยพอมันเกิดแล้วให้เราไปที่ตรงกระจกตรงนี้จากนั้นเราจะขุดกระจกออกยกเว้นตรงที่มันยืนอยู่เราจะขุดข้างๆออกแบบนี้เลย ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าบางคนอาจจะเผลอไปขุดตรงกระจกที่มันยืนอยู่เราต้องวางกระจกใหม่เลยนะครับผมอันนี้สำคัญมากๆ พอเราขุดกระจกเสร็จแล้วมันก็จะเหลือพื้นที่ประมาณแบบนี้ซึ่งพื้นที่ในการยืนของมันเนี่ยมันจะใช้4บล็อกนะครับผมให้เรา mark จุดไว้เลยว่ามันยืนตรงบล็อกไหนอย่างเช่นตรงนี้มันยืนที่บล็อกนี้นะ เราก็ขุดออกแล้วเราก็ mark โดยใช้บล็อกอันนี้ mark ไว้แบบนี้เลย นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็คือ4บล็อกที่มันยืนทีนี้ตรงเนี้ยมันมี4บล็อกเลยเห็นป่ะเรายังไม่รู้ว่ามันยืนที่บล็อกไหนเราก็จะมีวิธีโดยการที่เราจะสุ่มคือแบบสุ่มมั่วๆเลยก็ได้อย่างเช่นผมจะสุ่มว่ามันน่าจะยืนที่บล็อกนี้ก็ให้เราทุบบล็อกนี้ออก จากนั้นเราไปที่การตั้งค่าและเปลี่ยนโหมดเป็น Peaceful มันจะหายไปใช่ไหมตรงเนี้ยคือเป็นบล็อกที่ผมสุ่มถ้ามันเกิดออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันไปเกิดด้านล่างตรงนี้หรือด้านล่างตรงนี้แสดงว่าตรงบล็อกตรงนี้ที่เราขุดออกเนี่ยเป็นจุดที่มันเกิดนั่นเองแต่ถ้าไม่ใช่เราก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะเราก็มายืนเหมือนเดิมเราจะทำวนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่ามันเกิดที่บล็อกไหน ทำแบบเดิมเลย เป็นโหมด hard รอมันเกิดที่ด้านบนแสดงว่าไอ้บล็อกที่เราขุดเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับผมเราลองขุดบล็อกนี้ดูสิ เผื่อว่ามันจะใช่เนาะเราก็มาลองใหม่เหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนเป็น Peaceful แล้วก็ปรับเป็นโหมด Hard เหมือนเดิม รอมันเกิด ถ้ามันยังเกิดด้านบน แสดงว่าบล็อกที่เราทุบตรงนี้ไม่ใช่ อ่ะ ลองด้านขวาดูสิ จะใช่หรือเปล่า ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม หายไปปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเป็นโหมด hard เหมือนเดิม ถ้ามันเกิดด้านบน แสดงว่าบล็อกสุดท้ายก็คือเป็นจุดที่มันเกิดนั่นเอง ก็แสดงว่าเป็นบล็อกนี้เป็นจุดที่มันเกิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ mark จุดไว้ โดยการใช้บล็อก smooth stone แบบนี้ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยบล็อกอันนี้นะ คือเป็นบล็อกจุดเกิดของมัน ถ้าเราทุบบล็อกตรงนี้ออกแบบนี้ใช่ไหมถ้ามันเกิดอีกรอบนึงอ่ะ มันจะไปเกิดด้านล่างแทน เพราะว่าตรงนี้เป็นบล็อกจุดเกิดของมัน ส่วนด้านข้างตรงนี้เป็นแค่รัศมีของมันเท่านั้น พอเราได้จุดที่มันเกิดแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นโหมด Peaceful แบบนี้ เพื่อที่จะสามารถสร้างได้ต่อแบบง่ายๆเนาะ แล้วเราก็ขุดกระจกตรงนี้ออกได้เลย จากนั้นเราจะขุดหลังคาของมันออก พอทุกคนขุดหลังคาเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีเนี้ยตรงจุดที่เรา mark ไว้ เราอย่าทุบออกเด็ดขาด ฟังดีๆนะ ตรง4บล็อกตรงนี้เป็นจุดที่เรา mark ไว้ เราอย่าขุดออกเด็ดขาด ถ้าเราขุดออกเมื่อไหร่บรรลัยเลยนะครับผม เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้จุดที่มันเกิดนั่นเอง ขั้นตอนต่อมาเราจะขุดลึกไปอีก โดยให้ถึงชั้นด้านล่าง ตรงนี้ขุดตั้งแต่ด้านบนจนถึงชั้นตรงนี้ หลังจากที่ผมได้ขุดไปหมดแล้ว เราก็จะเหลือชั้นเพียงเท่านี้ ซึ่งตรงนี้เราจะย้ายมาวางตรงบล็อกตรงนี้แทนนะครับผม ส่วนตรงที่เรา mark ไว้ เราจะวางล้อมรอบ โดยใช้บล็อกที่มันแตกต่าง ผมก็จะวางล้อมรอบแบบนี้เลย ทำไมผมถึงต้องใช้บล็อกนี้ เพราะว่าถ้าผมใช้เป็นบล็อกนี้ มันจะเหมือนกับตรงที่เรา mark ไว้ มันก็จะดูงงๆนะครับผม ผมก็เลยใช้เป็นบล็อกนี้แทน แบบนี้เราก็จะดูง่ายขึ้น จากนั้นให้ทุกคนมาด้านล่างตรงนี้ เราจะวางเป็นกรอบเหมือนด้านบนเลย แบบนี้ นะฮะ เหมือนกันเลยนะ เราจะเหลือช่องตรงกลาง ซึ่งตรงนี้เราจะวาง piston ตรงด้านล่างนะครับผม เราจะวางบล็อกตรงนี้ก่อนแบบนี้ และเราจะวาง piston ตรงด้านล่าง จากนั้นทุบบล็อกตรงนี้ออก และเราจะวาง redstone torch ฝั่งด้านซ้าย ย้ำนะว่าฝั่งด้านซ้าย แล้ว piston ของผมเนี่ยจะตรงกับบล็อกสีขาวตรงนี้นะครับผม เห็นไหม ตรงกันเลยเห็นปะต้องวางให้มันตรงกันด้วยนะ จากนั้นวาง observer ตรง redstone torch ตรงนี้ ให้เราเล็งไปที่ redstone torch แบบนี้ เห็นไหมมันจะวางได้ และเราก็ยืนแบบนี้ วาง piston redstone torch observer ยืนแบบนี้ piston redstone torch observer วางวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ยืนเฉียงๆหน่อย แล้วเราก็วางแบบนี้ ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยวางคันโยกไปที่ piston นะครับผม เราก็วางคันโยกตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็กดไปที่คันโยก2ที 1 2 ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้ตามปกติเลย เอาคันโยกลงหมายถึงปิดการใช้งาน แล้วเราก็อุดบล็อกตรงด้านข้าง แบบนี้เลย ตรงด้านหน้าตรงนี้ให้เราวางเป็นกระจก แล้ววางบล็อกฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะ พอเราวางครบเสร็จแล้วเราจะมาทำตรงด้านบนกัน ตรงนี้เนี่ยเราจะขุด3บล็อกตรงนี้ออก 1 2 3 เราจะเหลือบล็อกตรงนี้ไว้ เพราะว่าเป็นจุดเกิดของกองโจรเนาะ จากนั้นเราจะต่อบล็อกสูงขึ้นไป3บล็อก 1 2 3 วางเป็นกำแพงเลย จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยมองไปที่ด้านล่างตรงนี้ และเราจะวางเป็นกระจกตรงด้านบนตรงนี้ ก็คือเราจะเว้นตรงนี้ไว้1บล็อกนะครับผม แล้วก็วางกระจกตรงด้านบน ขั้นตอนต่อมาก็คือวางใบไม้ตรงด้านบนตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งใบไม้เนี่ยจะใช้เป็นใบไม้แบบไหนก็ได้นะ แล้วเราก็วางปิดด้านบนได้เลย ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ขั้นตอนอย่างต่อมาก็คือเราจะใช้ trident นะครับผม ซึ่ง trident เนี่ยจะเป็น trident ที่ใหม่ๆเลยก็ได้ หรือเป็น trident ที่ใกล้พังแบบนี้ก็ได้ ใช้งานได้เหมือนกันเลย และเราจะปา trident ไปที่ piston ตรงด้านในตรงนั้น เราจะขุด2บล็อกนี้ออก และเราก็ปาไปแบบนี้ จากนั้นเราวางบล็อกปิดเหมือนเดิม และเราลองเปิดการใช้งานดูถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าใช้งานได้สำหรับขั้นตอนอย่างต่อมาก็คือเราจะทำที่เก็บของจากกองโจรนะครับผม เพราะว่ากองโจรมันตายปุ๊บเราก็ต้องเก็บของของมันด้วย ซึ่งเราจะลงไปด้านล่างตรงนี้ แล้วเราจะขุดตรงด้านบนตรงนี้ เราก็มองดูว่าตรงไหนคือตรงกลางนะครับผม เราก็ลองขุดไปดู ทีนี้เราก็จะเห็นตรงกลางตรงนี้แล้ว ให้เราขุดตรงที่มี piston นะครับผม เนี่ยแหละฮะคือ piston และเราก็จะ mark จุดไว้โดยการวางบล็อกอันนี้ตรงกับ piston นะ ที่เหลือเนี่ยเราก็ปิดไปได้เลย แบบนี้ จากนั้นให้ทุกคนต่อบล็อกลงมาถึงพื้นตรงนี้ แล้วก็วางกล่องด้านข้าง แบบนี้ ทีนี้ให้ทุกคนขุดบล็อกด้านล่างออกนะครับผม และเราก็จะวางเป็น hopper แบบนี้ อันนี้ให้ทุกคนกดย่อค้างไว้ก่อนนะ แล้วถึงวาง hopper นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกัน วางแบบนี้เหมือนกันเลย ส่วนด้านบนเนี่ยเราจะขุดออกแบบนี้ และเราจะวางรางรถไฟวางไปแบบนี้ อันนี้ก็กดย่อเหมือนกันนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่วางรางรถไฟแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะพุ่งไปด้านหน้า แบบนี้เราไม่เอา เราจะวางบล็อกด้านข้างแบบนี้ และก็วางรางรถไฟด้านข้างแบบนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนลักษณะรางรถไฟนั่นเอง พอมันเปลี่ยนทิศปุ๊บ เราก็สามารถทุบด้านข้างออกได้เลย จากนั้นเราวาง minecart with hopper แบบนี้ จากนั้นให้ทุกคนวาง slab วางด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ และขั้นตอนอย่างต่อมาก็คือเราจะต่อบล็อกสูงขึ้นไป 50 บล็อกนะครับผม เราจะใช้ก็คือนั่งร้านนั่นแหละ เราจะต่อขึ้นไป ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับผม เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการต่อขึ้นไป ซึ่งให้ทุกคนวางตรง observer ตรงนี้ แล้วเราก็ต่อสูงขึ้นไป 50 บล็อกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นเราก็ขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับผม เห็นด้านล่างตรงนั้นไหม ให้เราต่อแบบด้านล่างเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ อย่างเช่นตรงนี้เราต่อออกด้านขวา 2 บล็อก และด้านซ้าย 1 บล็อก ต่อขึ้นไปด้านหน้ากี่บล็อก เราก็นับดู 1 2 3 4 เราก็ไปวางตรงด้านบนเลย ด้านขวา 2 บล็อกใช่ไหม1 2 ด้านซ้าย 1 บล็อก ขึ้นไป 4 บล็อกใช่ไหม1 2 3 4หยุดก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้วางผิดนะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมีแค่ 4 บล็อกใช่ไหม1 2 3 4 แต่ด้านบนทำไมถึงมี 5 บล็อก เพราะว่าตรงนี้ผมวางเผื่อไว้ 1 บล็อก เพื่อที่ตอนที่เราสร้างเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการยืน AFK ในฟาร์มนี้นั่นเอง ทุกคนก็สามารถที่จะวางตามผมก็ได้ แล้วเราก็ต่อให้มันประจบรวมกันเนาะ แบบนี้เลย ซึ่งตรงกลางตรงนี้เราจะทำให้เหมือนกับด้านล่างเลย ซึ่งตรงด้านล่างเนี่ยมันจะตรงกับ 4 บล็อกตรงนี้เลย ให้เราวางเป็นบล็อกธรรมดาแบบนี้ เพื่อที่จะ mark ไว้นั่นเอง แล้วให้ทุกคนเนี่ยทำเหมือนด้านล่างเลยนะครับผม วาง piston ตรงด้านซ้าย Redstone Torch Observer Piston วางเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วก็วาง Observer Redstone Torch Observer แล้วก็ Trident เนาะพาไปก่อนเลย แบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น piston เนาะเราก็ใส่ lever ไป กดไปที่ lever 2 ที 1 2 โอเค มันก็จะทำงานแบบนี้เนาะ ปิดการทำงาน พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราจะต่อตรงด้านข้างตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะ เพื่อเป็นการทำให้เรามีจุดยืนมากขึ้นนะครับผม แต่ตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับผม บางคนเผลอ ไปวางแบบให้พื้นที่เยอะเกินไปนะครับผม อย่างเช่นวางแบบเนี้ย พวกกองโจรเนี่ยมันก็จะมาเกิดตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าให้วางตามผมจะดีกว่านั่นเอง เราจะวางแค่นี้ จากนั้นด้านล่างเราก็ทำเหมือนกันเลย เราก็จะหาตรงจุดที่มี piston ตรงเนี้ยให้เราต่อบล็อกลงมา 4 บล็อกนะครับผม 1 2 3 4 แบบนี้ แล้วเราก็วางกล่องตรงด้านข้าง เหมือนกับด้านล่างเลยนะครับผม แต่อันนี้เราจะใช้3กล่องเพราะว่าของที่เราได้เนี่ยมันได้เยอะมากแล้วมันได้ไวนะครับผมเราก็เลยต้องใช้3กล่องเลยหรือบางคนอาจจะเพิ่มลงมาเรื่อยๆจนถึงด้านล่างเลยก็ได้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ขุดบล็อกตรงนี้ออกได้เลย จากนั้นเราวาง hopper นะครับผม ตรงนี้ให้เราวางรางรถไฟเหมือนเดิม รางรถไฟมันเป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าถูกต้องแล้วแต่ถ้าของใครที่เป็นแบบนี้แบบนี้ถือว่าผิดนะครับผมเราต้องวางให้รางรถไฟเป็นแนวนอนเท่านั้นวางบล็อกด้านข้างแล้วก็วางรางด้านข้างแบบนี้มันเป็นแนวนอนแล้ว แล้วก็วาง minecart with hopper ตรงด้านข้างตรงนี้เราจะวางเป็น slab แบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยจากนั้นตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะยืนได้เนาะเราก็ต้องมาวางจุดยืนของเรานะครับผมวางไปแบบนี้เลยนี่ ทำเป็นจุดยืนของเราเนาะ เอาไว้แค่ยืนเปิดกล่องแค่นั้นเองนะครับผมเราไม่ต้องปูให้มันใหญ่นะเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาได้จากนั้นด้านบนตรงนี้เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับผมเราต้องต่อบล็อกตรงนี้สูงขึ้นไป19บล็อกนะครับผม อันนี้คือบล็อกที่1นะบล็อกที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19แล้วเราก็ต่อข้างๆเหมือนกันเลยนะครับผม ให้มันเท่ากันแบบนี้ พอเราต่อทั้งหมดแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้วางด้านข้างตรงนี้เนี่ยแหละฮะมันจะทำให้เกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องวางด้วยนะครับผม ทั้ง4มุมเลยนะครับผม ทีนี้ตรงด้านบนตรงนี้ให้เรามายืนให้มันตรงกับรีเวอร์หรือว่าตรงกับนั่งรางผมมายืนแบบนี้นะอันนี้ต้องทำตามให้เหมือนกันนะถ้าไม่เหมือนกันมันจะมีปัญหาได้จากนั้นมองไปด้านหน้าและให้ทุกคนต่อบล็อกไปทางด้านซ้าย3บล็อก ก็จะเป็นแบบนี้ 1 2 3จากนั้นให้ทุกคนมายืนที่เดิมแบบนี้และเราจะต่อบล็อกตรงด้านหน้าตรงนี้3บล็อกเช่นเดียวกัน1 2แล้วก็3จากนั้นต่อบล็อกให้มันประจบรวมกันแบบนี้เลย แล้วเราก็ต่อพื้น แบบนี้เลย พอได้พื้นที่แบบนี้ปุ๊บให้เราต่อข้างๆเป็นกำแพงนะครับผม แบบนี้เลย พอเราได้กำแพงแล้วให้เราต่อกำแพงสูงขึ้นไปอีก8บล็อกให้เรานับแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8แล้วก็ต่อให้มันเท่ากันทั้งหมดเลย ขั้นตอนต่อมาถ้าทุกคนวางกำแพงเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะวางเป็นใบไม้ตรงด้านบนแบบนี้ วางล้อมรอบเลยนะ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะวางน้ำให้มันไหลลงไปด้านล่างแต่เราต้องวางป้ายก่อนซึ่งป้ายผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นป้ายที่มาจากในนรกซึ่งการวางป้ายเนี่ยให้ทุกคนวางตามผมเลยนะก็คือผมจะยืนตรงมุมตรงนี้นะจากนั้นวางตรงด้านบนตรงนี้แบบนี้แล้วก็วางตรงด้านบนแบบนี้แล้วก็วางฝั่งนี้ จากนั้นมาด้านขวาตรงนี้ให้เราวางตรงนี้แล้วก็วางตรงด้านบนจากนั้นวางด้านบนแล้วก็วางตรงด้านบนอีกทีหนึ่ง ด้านล่างให้เราวางอีกทีหนึ่ง ยังไม่เสร็จนะครับผมให้เราวางตรงด้านบนตรงนี้ก็คือเฉียงขึ้นนะวางแบบนี้แล้วก็วางตรงด้านบนอีกทีหนึ่ง แล้วก็วางอีกทีหนึ่ง3รอบนะครับผมแล้วก็วางตรงด้านขวาตรงนี้ แล้วเราก็วางอีกทีหนึ่ง ให้เราวางลาวาตรงมุมตรงนี้ได้เลย ลาวามันจะไหลมาเรื่อยๆแบบนี้มันจะไม่ลงไปด้านล่างนะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยวางน้ำตรงมุมตรงนี้ได้เลย น้ำมันจะไม่ไหลลงไปด้านล่างแสดงว่าเราวางถูกต้องแล้วและขั้นตอนอย่างสุดท้ายก็คือเราจะพา NPC หรือ Villager ขึ้นมาอยู่ตรงด้านบนตรงนี้เราต้องทำที่ให้มันยืนก่อนมันถึงจะขึ้นมาได้เนาะซึ่งผมจะใช้ฝั่งนี้ละกันเนาะจะได้เคลื่อนย้ายขึ้นมาง่ายๆซึ่งให้ทุกคนต่อบล็อกลงมาเรื่อยๆ7บล็อกนะครับผม1 2 3 4 5 6 แล้วก็7แล้วเราก็ขุดบล็อกด้านบนออกได้เลย แบบนี้เนาะเราจะเหลือบล็อกที่7ไว้เราจะทำเป็นที่วางเตียงของ Villager เนาะให้เราวางแบบนี้แล้วก็วางเตียงแบบนี้ตรงนี้ก็ขุดออกได้เลย แล้วขั้นตอนต่อมาให้วางใบไม้ตรงด้านบนตรงนี้ และก็วางด้านข้าง แบบนี้ แบบนี้เลยจากนั้นเราจะให้ Villager เนี่ยมายืนประมาณแบบนี้เราก็จะล้อมรอบ แบบนี้ อีกชั้นหนึ่งเนาะ แล้วด้านบนเนี่ยให้เราปิดทั้งหมดเลย เราจะพาขึ้นมาเนาะเราก็จะใช้นั่งรางนะครับผมต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะเราจะต่อให้มันพอดีนะครับผมแล้วเราก็จะต่อด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ เราจะขุดออกเนาะแล้วเราก็จะให้มันเดินเข้ามาถึงตรงนี้ สำหรับขั้นตอนที่เราจะพา villager ขึ้นไปยังฟาร์มของเรานะครับผมเราจะใช้ villager ขึ้นเรือซึ่ง villager ที่เราจะใช้จะเป็น villager ที่มีอาชีพแบบนี้หรือไม่มีอาชีพเลยแบบนี้ก็ได้แต่อย่างเดียวเลยก็คือไอตัวนี้ชุดสีเขียวแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่สามารถใช้งานในฟาร์มได้อย่าใช้ตัวนี้เด็ดขาด อย่างเช่นในคลิปนี้ผมจะใช้ villager ที่ไม่มีอาชีพแล้วกันเนาะแล้วผมก็จะใช้เชือกนะครับผมกดไปที่เรือแบบนี้ มันจะสามารถลากได้แล้วให้ทุกคนลากไปเรื่อยๆจนถึงด้านบน โดดไปมาโอเคกว่าจะอยู่นิ่งเนาะเราจะต่อบล็อกตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็จะขุดเรือออก แล้วก็ดันมันเข้าไป มีอยู่ที่เดียวนี่แหละที่ให้เดินเข้าไปอ่ะแต่เดินเข้าไปเลยให้เข้าไปเข้าไปโอเค วางแบบเดิมพอมันอยู่ด้านในปุ๊บเราต้องรอดูก่อนว่ามันเห็นด้านล่างหรือเปล่าที่เป็นเตียงอย่างเช่นตรงนี้มันไม่เห็นแสดงว่า NPC ด้านล่างมันแย่งไปนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมจะกำจัด NPC ออกให้หมดก่อนไม่อย่างนั้นมันจะแย่งเตียงที่อยู่ด้านบนตรงนั้น โอเค เห็นไหมฮะเมื่อกี้มีสีเขียวขึ้นแล้วนะแสดงว่ามันเห็นเตียงแล้วถ้ามันเห็นเตียงแล้วก็สามารถใช้งานฟาร์มนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าของใครบอกว่ามันไม่ขึ้นสีเขียวอ่ะพี่แสดงว่าอาจจะมี villager อยู่รอบข้างนะครับผมอันนี้ต้องดูให้ดีนะแต่ถ้ายังไม่ขึ้นอีกอ่ะ ผมก็มีวิธีแก้ให้นะครับผม ก็คือเราจะทุบเตียงออกนะครับผมแล้วก็วางเตียงใหม่นะแล้วก็รอเอฟเฟกต์ขึ้นนะรอสักครู่หนึ่งให้มันเห็นเตียงก่อนโอเคเห็นแล้วเห็นไหมมีสีเขียวแล้วจากนั้นเราก็ปิดได้เลย เราจะเห็นนั่งรางตรงนี้เราจะขุดออกไปก่อนเนาะ จนถึงด้านล่างตรงนี้แล้วตรงช่องตรงนี้เราจะขุดออกนะ แบบนี้นะแล้วเราจะวางเป็นกระจกแทนนะครับผมให้เราวางแบบนี้ เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันตกลงมาตายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเอง สำหรับวิธีการใช้งานในฟาร์มนี้ง่ายมากๆเลยก็คือให้ทุกคนมาเปิดเครื่องด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับผม แบบนี้นะจากนั้นให้เราไปยืนบล็อกที่25จากนั้นไปที่ Setting และเปลี่ยนตรงนี้เป็นโหมด Hard แบบนี้ มันก็จะเกิดรอมันตายสักครู่หนึ่งแต่ว่าหัวหน้ามันไม่เกิดนะเราก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าหัวหน้ามันเกิดแล้วมันตายเราจะได้เอฟเฟกต์ Bad Omen นะครับผมพอเราได้เอฟเฟกต์นั้นปุ๊บเราก็จะไปด้านบนตรงนั้นเราสามารถปั๊มได้ทั้ง2อันเลยนะครับผมทั้งด้านล่างและด้านบน อ่ะโอเคได้แล้วเราก็ได้เอฟเฟกต์ Bad Omen แบบนี้ทีนี้ให้ทุกคนปิดเครื่อง ตรงนี้ได้เลย แล้วของมันจะอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านผมได้เลเวลด้วยนะหรือใครจะมายืนตรงนี้ก็ได้มันก็จะได้เลเวลเหมือนกันพอเราได้เอฟเฟกต์ Bad Omen เรียบร้อยเราไปด้านบนกัน ให้เรามายืนตรงนี้และมันก็จะมีขีดแดงๆตรงด้านบนแล้วเราก็เปิดเครื่องตรงนี้ รออย่างเดียวนะครับผม เรามีหน้าที่แค่ยืนเฉยๆแค่นี้เท่านั้นมันจะมีหลายครั้งนะมันจะมาหลายรอบเห็นป่ะของที่เราได้เนี่ย มันจะอยู่ในกล่อง เห็นป่ะนี่แค่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมถ้าเรามายืนตรงนี้เราก็จะได้เลเวลด้วยซึ่งการได้เลเวลเนี่ยมันได้จริงๆนะครับผม อ่ะแบบนี้แต่ว่าการได้เลเวลเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ฟาร์มปั๊มเลเวลมันเป็นฟาร์มปั๊มของแค่นั้น ถึงแม่มดเนี่ยมันจะสามารถหลบได้แบบเมื่อกี้เห็นปะที่มันกระโดดกระโดดกระโดดแบบเมื่อกี้แต่มันก็มีโอกาสที่มันจะเหนื่อยเหมือนกันและมันก็จะตายแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ผมต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเราจะใช้งานฟาร์มนี้เราต้องยืนณบริเวณตรงนี้เท่านั้นยืนจนกว่ามันจะหมดก่อนนะไม่ใช่ว่ามันยังไม่หมดแล้วเราเดินไปทำอย่างอื่นแบบนั้นฟาร์มมันจะมีปัญหาได้ตรงนี้สำคัญมากๆเลยถ้ามันหมดแล้วเราค่อยเดินไปทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นตอนนี้หมดเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้เอฟเฟกต์ Hero of the Village ก็คือเราเป็นฮีโร่สำหรับ Villager เราก็จะสามารถแลกของ Villager ได้ถูกลงนั่นเองซึ่งเอฟเฟกต์นี้มันจะสูงสุดแค่ 40 นาทีเท่านั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะปั๊มให้มันได้นานขึ้นมันนานสูงสุดได้แค่ 40 นาทีเท่านั้น ซึ่งเราได้เอฟเฟกต์นี้ปุ๊บเราสามารถปั๊มรอบ2ได้เลยอย่างเช่นรอบแรกเห็นปะแทบจะเต็มกล่องแล้วอ่ะอันนี้แค่รอบเดียวนะถ้าเราทำรอบ2เนี่ยเราก็ทำทีนี้ถ้าใครที่อยากทำรอบ2หรือหลายๆรอบก็ทำแบบเดิมนะครับผมเปิดเครื่องตรงนี้แล้วก็ไปยืนตรงมุมตรงนี้แล้วก็รอหัวหน้ามันตายเราได้เอฟเฟกต์มาปุ๊บแล้วให้ทุกคนกลับขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปยืน AFK ด้านบนได้ของเสร็จปุ๊บลงมาด้านล่างแล้วก็ทำแบบเดิมวนซ้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่งในการตั้งค่าตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นโหมด Hard แบบนี้จะดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเราปรับเป็นโหมดอื่นเนี่ยมันจะเกิดน้อยแต่ถ้าเราปรับเป็นโหมด Hard เนี่ยมันก็จะเกิดเยอะก็ถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า